สวัสดีครับตาอี๊ดพาเที่ยวครับ วันนี้จะพามาเดินชมตลาดนัดวันเสาร์อำเภอคงนะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านต้นไม้ฝรั่งโอ้นะครับยาวไปถึงโน้นต้นไม้ครับ มีหลายอย่างขนุนมะม่วงฝรั่งไฟเป็นด้านมะม่วงครับ มีหลายสายพันธุ์ ยังไม่ได้ลงหลุมครับออกดอกแล้วต้นเล็กนิดเดียว ด้านเสื้อผ้าอาภรณ์ครับ ชุดสวยๆมาแม่มาแม่ฮัลโหลเสื้อผ้าสวยๆครับพ่อค้าแม่พ่อค้าเสื้อผ้าครับสวยๆครับ
ดูแล้วนะครับ
เนี่ย
ครับชมได้ไม่เป็นไรครับผมวันนี้สินค้าดีชีฟองของเราครับผ้าชีฟองใส่สบายครับราคา100 เดียว
ครับขายถูกมากครับ
ขายถูกครับผม
เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยหลายสิบลายหลายสิบทรง
<laughs> มีหลายลาย
ครับ
ที่นี่ร้านค้าก็
ครับอันนี้จะเป็นพวก
กำลังจัด โอ้แต่ว่า
เครื่องนอนครับเครื่องนอน
ยังไม่เสร็จครับ
ของสบายครับอันนี้
ยังลงไม่เสร็จ
ของสบายครับเต็นท์
นี่ครับ หมอนมุ้งเสือสาดมีหมดครับผ้าม่านมี
หมอนมุ้งครับ ครับ
เมียก็ไม่มีครับ
ครับโอ้ยนางสาร เกิดมาไงไม่มีเมียแต่เขา
มีเมียน้อย
หล่อไม่เรียกอะไรไม่ถูกทหารนี่
ไม่มีเมียน้อย
มีเมียน้อย
ไม่มีเมียน้อย
เออสักวันนะครับจะไม่มีที่เยี่ยว <laughs>
เดี๋ยวรายงานเจ๊เลย
เอานี่เดี๋ยวลง YouTube นี่เห็นเลยไม่ต้องกลัว
ร้านต้นไม้ไปแล้วบ่
ไปแล้ว
ไปแล้วบ่
ครับ กับผ้าขนหนู
ที่นี่ ทีน
ผ้าปูโต๊ะปูที่นอน
ผ้าม่านก็มีครับผ้าม่าน
ครับ
ประมาณยังไม่ลง
ผ้าม่านยังไม่ลงเลย
โอ้ผ้าม่านของเราเยอะครับมีเยอะ
ครับ
มีให้เลือกเยอะแยะเลยครับต้องมาดูนะครับ
มุ้งสี่หู ผ้านวมหรือจะเป็นด้านครับ
นอนสี่คน
เสื่อน้ำมันครับอย่าลืมนะครับวันเสาร์ ตลาดอำเภอคงตอนเช้าครับพ่อค้าแม่ขายวันนี้มาเยอะเลย แน่นซอยครับ ขอบคุณมากครับ